คาวบอย โอ้
โอ๊ย ใส่นกไม่ทัน
คาวบอย help
เรากลัวหรือยัง
คาวบอย help โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณคาวบอย คุณคาวบอยค่ะ
หมื่นหกแล้วตังค์เนี่ย
คุณคาวบอยค่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณคาวบอย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กระจกไหมคะ กระจกไหม กระจกจะฉีกออกค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแก๊งเทรดมนุษย์แก๊งเทรดมนุษย์
อันนี้
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
พี่คุยกับบอทคนไหนอะ
เซบาสเตีย โอ้โห
แมรี่
โอ้โหแมรี่อันนี้ด้วยอ่ะน่ารัก แมรี่น่ารัก
เสียงตี
วิ่งไปมอบเลยได้ไหม
ดีไม่เหมือนสี่หนึ่ง
หืมทำไมเหรอ
โจเซฟตีมดังทั้งแมป
โอ้โหรันพี่แบบเป็นหมอ double เข็มอะตอนเนี้ย overdose แล้ว
เอาไปทิ่มตายพี่
พี่พี่มีไม้สองบ้องอะรันพี่ถือพี่ถือไม้สองอันเนี่ย
เอาไปทิ่มตายไง
บ้าบอกูจะฟาดหัว hunter หมดเลยตอนเนี้ย
พี่ทำให้ฉัน <chuckles>
โอ้โห แล้วมันเอ้าไปเครื่องไหนอะเครื่องนู้นเหรอเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะรันรันลากมาเหรอ
ไม่ เขาตอนแรกเขาก็ไม่ได้ตามน้องนะ จนกระทั่งเพื่อนเราวิ่งตามน้องมาสามคนน่ะ
โอ้โห มันเจอพี่อะรัน
พี่หนูก็งงเหมือนกัน เขาเดินตามน้องสามคนน่ะ
เดี๋ยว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 พี่พี่พี่ต้องลากออกพี่ต้องลากออกไม่งั้นเดี๋ยวมันวนไปเจอแมรี่พี่ลากนะ
ใช่พี่
โอเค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 แม่งตกใจเลยชิบหาย
เอ่อ
อย่าทำหนู
ตีไม่โดนก็อย่าเลยเพื่อน
อย่าทำหนูเลยค่ะหนูเป็นแค่หมอแท้ๆ
หนูมันก็เป็นแค่สี่อะเนาะ
หนูก็เป็นแค่หมอตัวน้อยๆโอ้โหมันบิงมาตี
ตะกี้เขา ตามสามคน นี่เขาล่มไกลซะด้วย
รันมันบิงมาตีเทอร์เลอร์เลยอะชิบหายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยพี่นั่งไปก่อน
เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่
พี่ไม่รู้มันเอาบิงมาโถ
ใครจะรู้
ไม่น่าเลยกู
บางคนเอาตัวทองมา
ปล่อยกูได้ก่อนก็ได้กูมี double เข็มตอนนี้
แมรี่ตัวทอง
โอเคครับ
ยืนยันโดยผู้ใช้จริง
นี่จะเห็นแล้วครับ
A few minutes later.
ค่ะมีคนอยู่ตรงนี้ค่ะสุดหล่อมีคนอยู่ตรงนี้ค่ะ เฮ้ยไม่เห็นมันไม่เห็นว่ะ จังหวะนี่แหละจังหวะที่มันไม่เห็นนี่แหละ
หนีก่อน หนีก่อน ไม่มีบลิงเลยได้
เอ้ยเอ้ยไปโดนเพื่อนสวย อุ้ยมันเอาเช็ดเลือดไวมาว่ะ แย่ละ อุ้ยรันแม่งเอาเช็ดเลือดไวมา
ระวังพี่เช็ดเลือดไวตัวดี
เพื่อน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  เพื่อน กูไม่ได้แวะกูไม่ได้แวะพักเลย
เออ ง้างตีเดินไปเหรอคะพี่ พี่ทำมากับเหมือนมีง้างตีเดินไว
อุ้ยกูไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้พัก อุ้ยว้าไปดุน
อืม เพื่อน เพื่อน อยู่ควายควายบ่เอาควายบ่ได้
อุ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเฮล เพื่อน อ้า
ก็รู้ว่าได้ดักไม้ พี่เขายังตีดักไม้ตลอดไป พี่คนนี้
คาร์บอย โอ้
โอ๊ย ใส่นกไม่ทัน
คาร์บอย help
มาคุง หรือยัง
คาร์บอย help โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณคาร์บอย
ขอบคุณเขาช่วยเดือดดาลมาก อย่างถึงที่สุด
ดันเดือดเหลือเกิน
ขอบคุณครับแม่สาว มีโอกาสคุยกับคุณแน่นอน
คุณคาร์บอยคะ
หมื่นหกแล้วตังค์เนี่ย
คุณคาร์บอยคะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณคาร์บอย โอ้โห
ผมขับมาช่วยสุดชีวิต ของน้องก็มีไซโคโลจีช่วยสุดชีวิต
สุดชีวิต สุดชีวิตจัดสุดชีวิตจัด สุดจัดสุดจัดสุดจัด
จัดมาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กระจกไหมคะ กระจกไหม กระจกจะฉีกออกค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแก๊งเทรดมนุษย์แก๊งเทรดมนุษย์
อันนี้ก็แก๊ง แก๊ง แก๊งไม่มี แก๊งน้องหายไปแล้ว
อุ้ยมันบิงมา มันบิงมา
โอ๊ย
โอ้ย
ไปแล้วพี่น้องล้มแล้ว
มันบิงมาเลยมันบิงมาเลย
บริงมาหาเสมอมา
โอ้ย
มาด้วย
กูเลือกอะไรได้บ้างโอ้ย
อย่างน้อยอีกสองเครื่องพี่คิวอดใจไว้
โอ้ยโอเคเอาร้านหวัดดีเอาใคร
วันนี้พี่คิว
ร้านหวัดดี
แล้วนี่เขาเดินไปหาระวัง ของ
โอ้
ของมันแก๊งขายนกอ่ะ
แม่งเอ้ย
แก๊งค้าค้าสัตว์
พี่แก๊งเทรดมนุษย์อะแม่ง
แก๊งเทรดมาดูค้าสัตว์
เออสวยครับ
ก็คุณคาร์บอย
โอ้ โอ้
แต่นี่มีตัวทองนะ
ฮะพี่ไม่ได้เอาลูกเองมาหรออุ้ยพี่จัด perk ไม่เสร็จ
เอามาเอามาเอามา
รัน
มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก
อ๋อมันอ๋อมันบั๊กอ๋อโอเคโอเคโอเค
มันแรงมันแรงพี่เฟสสองใช่ไหม
เพจสอง
โอเคโอเคอีกอีกอีกสองเครื่องพี่
อีกสองเครื่องลากเข้าเครื่องได้ไหมเพราะคนตอนนั้นเยอะจังเลยอ่ะบล็อกเราสักทีสองทีดิเพื่อน
นะ เออลองสักหน่อยก็จะเป็นอะไรไปไม่ไปช่วยนั้นก่อน
มันแม่งเฝ้าสองแล้วตอนนี้
ไปช่วยคนนั้นก่อนก็ได้เอ้าจิตใจดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะเขามาหาน้องคนหนึ่งละ
อุ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว
ขอบคุณครับแม่สาว
แย่แล้ว อุ้ยขอบคุณมากเลยครับลันลากมาหากันชิบหายแล้วลัน
ใจดีมีเมต อ้าวเดี๋ยวรันชีออกรันชีออกไม่เป็นไรพี่เพื่อนบังมันอยู่ โอ้โห
โอเคจังหวะนี้แหละได้ฮิว พับไม้ทีพับไม้ทีพับไม้ที
ขอบคุณครับแม่สาวเฮ้ยโดนผมได้ยังไง
พับไม้ที พับไม้ที
เป็นไปไม่ได้
ไม่นะ
เหลือเครื่องสุดท้ายเหลือเหลือเหลือเต็มหรือเปล่า
ไม่นะ เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ยังไงกูรอดแล้วเนี่ย
พี่แต่น้องไม่รอด
กูรอดแล้วเนี่ย
ทำไมเขาวางล่ะ
รัน
ครับพี่ฮิวก่อนได้ไหม อยู่กับร้านสองคนพี่ ถ้าเป็นไปได้ให้กลับรถ
ถ้าเป็นไปได้พี่ก็อยากกลับเหมือนกัน จะกลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงแล้วตอนนี้ ตังพี่มีมือขาวดำไม่ไม่ยอมออกจากตรงนี้สักที
รันรันก็มีหมื่นห้า
ลานไม่เห็นพี่เปล่าวะ ลานไม่เห็นพี่เปล่าวะ
แต่รันก็ต้องจากพี่ไปแล้วแต่รันก็ตายแล้วพี่
ลาน กูไปแล้วตอนนี้กูไม่อยู่แล้วทีนี้แม่งน่ากลัวมาก
ระวังครับลูก
เด็กเด็กเด็กมาหิวหิวหิวไอเด็ก
เอาไปทางนี้เพื่อน
ขอบคุณที่มาช่วยพี่นะลูกโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะมีคนจะได้ละคุณ
ครับ เอ้ยเพื่อนตก ตกไปแล้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่งเอ้ยชีวิตเกือบหอยขีดไปซะแล้ว
โอ้
โอ้โห
ดีนะ ดีนะน้อง น้องไม่มีหอย
โอ้โหชีวิตลิขิตหอย
แต่มะเขือน้องเนี่ย เขาตามไม่หยุดเลยครับ
ไอ้ยา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรันแป๊บนึงนะ รันอยู่ไหนอะ
โอ้ยเขาตามรัน รันอยู่หัวเรือ
หัวเรือนะหัวเรือนะ
เขาตามรันสุดชีวิต ตามแบบสู้ฟัด
เอา แลกของผิดไอ้ป๊อกแป๊กเอาปืนกูไป
โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณฮะ พี่ฮะ
เอ๊ะ
ระวังแมรี่
รันพี่บอกให้ได้
ไปแล้วกระจกไปแล้วครับ
พี่บอกให้ได้
รันต้องไปประตูไหนเนี่ย
ไม่รู้
รันขวาขวา รันเข้าไม้ด้านหน้า
ไปเลย
รันให้รันใส่นกไหมหรือยังไง
ไม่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 ต้องพี่บอกให้พี่บอกให้
รันรันเดินช้ามากพี่คิว
เอาทำไมไปโดนลันน่ะ ไอ้ลัน
ลาก่อนพี่คิวพี่คิวลาก่อน
ไอ้ป๊อกแป๊กมันขโมยปืนพี่ไปอะลัน
พี่คิวลาลาก่อน
ป๊อกแป๊กมันขโมยปืน กูสาซื้อมา
นกเป็นหมัน
โอ้แฉลงยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะ
เอาอะ
แฉลงอยู่ตรงนั้นแต่ลัน หงอยเหงาแล้วตอนนี้
หนูก็หนูก็เหงาหงอยเหมือนกันพี่
มีเพื่อนเปิดประตูตรงไหนแล้วบ้างเนี่ย
อ่าลองเช็คให้นะ เปิดไร่ข้าวโพดหนึ่งคน
อือหือ
อ่า เปิดแล้วค่ะท้ายเรือ
โอเคหลุมอยู่ไหนนะ
ท้ายเรือเปิด ไร่ข้าวโพดกำลังเปิดค่ะ
นะพี่เอาของไปให้คาวบอยก่อนโอเคโอเคโอเค
ไร่ข้าวโพดเปิดแล้วสองบานเลย
อุ้ยไอเด็ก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  ไอเด็กไอเด็กไอเด็กอยู่นี่เฮ้ยโหลโหลโหลเด็กไอเด็ก ไอเด็ก ไอเด็กข้างหลังมึง ไอเด็กข้างหลังมึง ไอ ไอเด็กมึงรันคือแบบ
เราเห็นอยู่
พี่ควรจะทำยังไงกับไอเด็กนี่ดีวะ โอ้ยหลุมอยู่นี่นี่หว่าเพิ่งเห็น โอ้โอ้แมรี่เจอพี่ แมรี่เจอพี่ ทุกคนไม่ต้องห่วงฉันละ
เอาว่ะ
ฉันล่อแมรี่ให้
แมรี่
ฉันล่อแมรี่ให้พวกเธอเอง
แมรี่ แมรี่มีตัวทองนะ
อ๋อแล้วไงอ่ะพี่มี ตา ตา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  ตา ตาตา ตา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 
โอ้ย <unintelligible> ครับพี่คิว อย่าลืมไฟวิวนะครับ
อุ้ย
เอ้ยโอ้โหโคตรอันตราย
อุ้ยเอ้ยยังเฮ้ยยังเฮ้ยยัง
มีเพื่อนรอช่วยสาวน้อย
ทางลับปรากฏขึ้นแล้วนะ
ช่วยกันแล้ว ช่วยกันแล้ว
โอเคสวยพี่ล่อแมรี่ไง
ออกได้ออกเลย
อุ้ยออกได้ครับออกได้ค่ะเออโดนกูเฉยเลยแม่งเอ้ย
เพราะว่าเพื่อนป้องกันสาวน้อยอยู่
พี่ล่อให้อยู่พี่ล่อแมรี่ให้อยู่ เอ้ยพี่ล่อแมรี่ให้อยู่มันจะได้ไม่เป็นไรคนอื่นเป็นไงบ้างฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
เอาละครับ ฝั่งนู้นกำลังจะออกครับ กำลังอยู่หน้าประตูแต่สาวน้อยเลื่อยออกประตูฝั่งฝั่ง
โอเคโอเค
A few minutes later.
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเก๋บอกเป็นคนดีมากเกินไปซวยเลยกี้ <laughs> ลาก่อนกี้
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ